ปัจจุบันคอมพิวเตอร์กราฟิกได้เข้ามามีบทบาทสำคัญกับชีวิตของเรามากมายรอบด้าน สื่อต่างๆที่เราเห็นอยู่รอบตัวจำนวนไม่น้อยนะครับ ก็ถูกสร้างงานออกแบบขึ้นบนคอมพิวเตอร์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ หน้าหนังสือพิมพ์ แผ่นพับโฆษณาต่างๆ โปสเตอร์ หัวจดหมาย นามบัตร ฉลากผลิตภัณฑ์ หรือบรรจุภัณฑ์ต่างๆ แม้กระทั่งสื่อบนโทรทัศน์ สื่อบนอินเทอร์เน็ต และงานกราฟิกอีกมากมายก็ล้วนถูกสร้างสรรค์งานด้วยซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ในอดีตงานศิลปะถูกสร้างขึ้นบนวัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดบนผนังโบสถ์ ผืนผ้าใบ รูปปูนปั้น แกะสลัก บนงานไม้ แกะสลักบนงานหินอ่อน หรืองานหล่อโลหะ รวมทั้งงานสถาปัตยกรรมต่างๆ ก็จะถูกสร้างขึ้นผ่านฝีมือของมนุษย์โดยตรง ในส่วนของงานจิตรกรรมนั้น ศิลปินจะใช้พู่กัน ดินสอ สี ผ้าใบ กระดาษ หรือวัตถุต่างๆ เพื่อนำมาสร้างสรรค์งาน แต่ในวันนี้ Illustrator นะครับ ก็จะเป็นทางเลือกของศิลปินยุคใหม่ ที่จะย้ายเอาผืนผ้าใบและกระดาษ เข้าสู่หน้าจอของคอมพิวเตอร์ บนหน้าจอของ Illustrator ก็เปรียบได้กับผืนผ้าใบของศิลปินที่จะใช้วาดภาพ โดยมีอุปกรณ์ต่างๆไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ปากกา พู่กัน ไม้บรรทัด และสีแบบต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ที่จะช่วยให้การสร้างสรรค์งาน จัดองค์ประกอบวางโครงร่างทำได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และสวยงามตามจินตนาการ Illustrator ในเวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชัน ซี เอส ทู นะครับ ซี เอส ก็ย่อมาจาก Creative Suite นั่นเอง เป็นโปรแกรมที่นิยมมากสำหรับผู้สร้างงานศิลปะ และนักออกแบบมืออาชีพ มีการแบ่งส่วนประกอบของโปรแกรมอย่างชัดเจนเป็นสัดส่วน สามารถสร้างภาพได้หลากหลายรูปแบบ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากที่มือใหม่จะเรียนรู้และฝึกฝนให้ Illustrator นั้นเป็นเหมือนอาวุธประจำกาย แน่นอนครับ หากจะเลือกทางเดินบนถนนของนักออกแบบชั้นนำในวันนี้ Adobe Illustrator คือถนนเส้นแรก และก้าวแรกที่ควรจะต้องมาทำความรู้จักกัน ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ทางแยกและโลกของคอมพิวเตอร์กราฟิกอย่างเต็มรูปแบบครับ